สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการประยุกต์ใช้นะคะ ระหว่างแผนภูมิรูปวงกลม แล้วก็แผนภูมิแท่งส่วนประกอบนะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยเราเรียนมาแล้วจากชั่วโมงที่แล้วนะคะอ่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าเขาสำรวจประเภทภาพยนตร์นะคะ ที่นักเรียนชื่นชอบ โดยสำรวจจากนักเรียนทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน คนจาก สี่ โรงเรียนนะคะ ให้เลือกประเภทภาพยนตร์ ประเภทเดียวนะคะ เลือกจากแอคชั่น ตลก ผจญภัย สยองขวัญ ชีวิต และภาพยนตร์ประเภทอื่นๆ ได้ผลสำรวจดังนี้นะคะ อ่ะ อันแรก ถ้าแผนภูมิรูปวงกลมน่ะ เป็นร้อยละของนักเรียนที่สำรวจจากแต่ละโรงเรียน เขาก็จะบอกว่าโรงเรียน A มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ โรงเรียน B ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรงเรียน C ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรงเรียน D ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาแค่ตรงนี้ก่อน เรารู้หรือยังว่าแต่ละโรงเรียนมีกี่คน เราจะบอกว่า A สามสิบ คนไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัว สามสิบ เนี่ยคือเป็นตัวร้อยละนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าแต่ละโรงเรียนมีกี่คน เราจะต้องแก้จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกมาให้เป็นจำนวนคนก่อนนะคะ แก้ยังไง หนูก็ไปที่ A สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ จากทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะคะ อ่ะ คูณไปนะคะ คิดเลข สามสิบ คูณ หนึ่งหมื่นสองพัน หารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ไปคิดเลขเอาเอง ได้เป็น สามพันหกร้อย นะคะ ต่อไปเราก็ไปหาโรงเรียน B นะคะ ใช้วิธีการหาเหมือนกันนะคะ ก็คือเอา ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ คูณกับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ ไปคิดเลขมาเอาเองนะคะ ข้อนี้ เพราะฉะนั้นครูจะตอบเลยนะคะ ว่าได้ สามพัน นะคะ ลักษณะการหา C ก็เหมือนกันนะคะ ก็เอา ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ หนึ่งหมื่นสองพัน ได้เท่ากับ สามพัน นะคะ อ่า และไปหาที่โรงเรียน D ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบ ส่วนร้อย คูณด้วย หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ ได้ เป็น สองพันสี่ร้อย คนนะคะ ถ้าเราหาถูก ถ้าเราคิดเลขถูกนะคะ สี่ อันนี้บวกกันจะต้องได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน คนนั่นเองนะคะ อาจากวงกลมเนี้ยเราได้เป็นข้อมูลออกมาแล้ว ทีนี้ ไปดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง อ่ะ มาดูตัวนี้ก่อน แผนภูมิแท่งตัวนี้เขาบอกว่าแสดงร้อยละของนักเรียนที่ชื่นชอบภาพยนตร์แต่ละประเภทนะคะอ่ะครูก็จะโน้ตไว้ว่าอ่ะโรงเรียน A โรงเรียน B โรงเรียน C โรงเรียน D นะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้คือแอคชั่นนะ อันนี้ตลกผจญภัยสยองขวัญชีวิตแล้วก็อื่นๆนะคะ มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้อยู่นะคะ ทีนี้ไปดูที่ตัวอย่างข้อหนึ่งกันนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะคำถามของครูก็คือโรงเรียน A มีนักเรียนชอบภาพยนตร์ตลกกี่คนนะคะโรงเรียน A นะคะแล้วก็ภาพยนตร์ตลกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดู โรงเรียน A โรงเรียน A นะคะก็คือตัวนี้นะคะ ภาพยนตร์ตลกตลกเราก็ไปดูว่าสัญลักษณ์แบบไหนนะคะเป็นขีดแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไปดู เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบนะคะยี่สิบในที่นี้คือร้อยละเพราะฉะนั้นตัวยี่สิบก็คือยี่สิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะคูณกับ อ่ะก็เขาสนใจโรงเรียน A ใช่ไหมเราก็ไปดูที่โรงเรียน A มีกี่คน โรงเรียน A ของเรามี สามพันหกร้อย คนนะคะเพราะฉะนั้นก็คูณกับ สามพันหกร้อย นะคะ อ่ะใช้วิธี ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์แล้วก็หนูก็ไปคิดเลขเอาเองนะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบคนนะคะ อ่ะพอได้ไหม ไปดูที่ตัวอย่างที่สองกันเลยดีกว่า อ่ะตัวอย่างข้อที่สองครูถามว่าโรงเรียน B มีนักเรียนชอบภาพยนตร์ประเภทชีวิตกี่คนนะคะสนใจที่โรงเรียน B แล้วก็ประเภทของชีวิตนะคะอ่ะไปดู โรงเรียน B อยู่ตรงนี้นะคะชีวิตอ่ะชีวิตสัญลักษณ์แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไปไล่ดู อ่ะครูก็ไล่ไปไปตรงกับเลขแปดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ แปดส่วนหนึ่งร้อยนะคะคูณกับโรงเรียน B โรงเรียน B มีกี่คนล่ะ อ่านี่ไงเราคิดไว้แล้วได้ สามพัน คนนะคะเพราะฉะนั้นก็คูณกับ สามพัน นะคะศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์เพราะฉะนั้นเหลือแปดคูณกับสามสิบนะคะแปดคูณสามสิบได้เป็นสองร้อยสี่สิบคนนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นข้อสองตอบสองร้อยสี่สิบคนนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างข้อที่สามกันนะคะ อ่ะตัวอย่างข้อที่สามเขาบอกว่านักเรียนที่ชอบภาพยนตร์สยองขวัญน่ะมีทั้งหมดกี่คนนะคะซึ่งข้อนี้น่ะจะสังเกตได้ว่าครูไม่ได้ระบุนะว่าโรงเรียนไหน ครูใช้คำว่าทั้งหมดนั่นหมายความว่าเราจะต้องหาทั้งหมด ก็คือสี่โรงเรียนนั่นเองนะคะ ไปเริ่มที่โรงเรียนแรกกันก่อนโรงเรียนแรกก็คือโรงเรียน A นะคะสยองขวัญนะเอาไปดูที่แผนภูมิแท่งนะคะโรงเรียน A สยองขวัญก็คือขีดแบบแนวนอนแบบนี้นะเราก็ไล่ไปนะคะไปเจอเลขสิบห้านะคะเพราะฉะนั้นก็ได้เป็นสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยโรงเรียน A โรงเรียน A ของเรามีกี่คนล่ะ นี่เห็นไหมจำได้ไหม สามพันหกร้อย คนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คูณด้วย สามพันหกร้อย นะคะอ่ะคูณคิดเลขศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะเหลือสิบห้าคูณสามสิบหกได้เป็น ห้าร้อยสี่สิบ คนนะคะ อันนี้คือโรงเรียน A นะคะ ยังไม่ได้ตอบนะ ยังไม่เสร็จนะ ต่อไปไปดูที่โรงเรียน B นะคะ โรงเรียน B ที่สยองขวัญนะคะ ไปดู B B คือตัวเนี้ย สยองขวัญคือแนวนอนมี ยี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้เป็น ยี่สิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณกับอ่าโรงเรียน B มีทั้งหมด สามพัน คนนะคะ เราก็คูณด้วย สามพัน ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ เหลือ ยี่สิบสี่ คูณ สามสิบ นะคะ ยี่สิบสี่ คูณ สามสิบ ได้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ คนนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อย โรงเรียน B ไปที่โรงเรียน C กันเลยนะคะ โรงเรียน C อ่า อยู่นี่นะคะ สนใจเกี่ยวกับสยองขวัญ สยองขวัญแนวนอน อ่า ไล่ไป สิบสอง นะคะ นี่นะ สิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้เป็น สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ อ่า โรงเรียน C ไปดูมีกี่คน สามพัน คนนะคะ ก็คูณด้วย สามพัน นั่นเองนะคะ จากนั้น ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ เหลือ สิบสอง คูณ สาม สิบสอง เอ้ย ขอโทษที สิบสอง คูณ สามสิบ สิบสอง คูณ สามสิบ ได้เป็น สามร้อยหกสิบ นะคะ เสร็จยัง อ่ะ ยังนะ เหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะคะ ก็คือโรงเรียน D นั่นเองนะคะ ไปดูที่ D อ่า อยู่นี่นะคะ D สยองขวัญก็คือแนวนอน ไล่ไปเลข หก นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น หก ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ อ่า โรงเรียน D มีกี่คนล่ะ สองพันสี่ร้อย คนนะคะ ก็คูณ สองพันสี่ร้อย ลงไป ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ เหลือ หก คูณกับ ยี่สิบสี่ นะคะ หก คูณ ยี่สิบสี่ ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนนะคะ อ่ะ เราจะตอบหรือยังเนี่ย อ่ะ เราได้ครบทั้งสี่โรงเรียนแล้วนะคะ แต่เขาใช้คำว่าทั้งหมดนะคะ อย่าลืม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาทั้งสี่อันนี้มาบวกกันให้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นบวกกันแล้วได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คนนะคะ อ่า ตัวนี้ลองไปคิดเลขกันเอาเองนะ ครูไม่สอนวิธีการคิดเลขนะคะ ครูจะสอนแค่ที่ไปที่มาเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองทบทวนดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ถามเข้ามาในแชทได้นะคะ แบบฝึกหัดก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะคะ พวกเราลองไปฝึกทบทวนกันดูนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ